วันนี้เราก็เลยมาเก็บข้าวของกันออกไป เดี๋ยวเราจะย้ายที่อยู่ใหม่
อันยองมาเซโย
อันยองเซโย
สวัสดีครับพวกเรา
ซอก
ตึกกลับมาอีกแล้ว
ตึก
แต่คลิปวิดีโอนี้เป็นการแถลงการณ์
ใช่ ใช่
ยังไงพี่
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราอยู่เราเราอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ต้อง เราอยู่ที่บ้าน เอ้ยไม่ใช่ เราอยู่ที่สตูดิโอที่ถ่ายกันประจำ
ใช่ ตั้งแต่ อี พี แรกๆเลย ตั้งแต่ซีซั่นแรกของเราเลยนะ
ซีซั่นแรกเลยเหรอ
เออ ที่เราจะทำพวกแบบคลิปครูนักเรียนที่ตีกัน จำได้ปะ
เออ
หรือคลิปแบบอะไรต่างๆนานาถ่ายฉากละคร
อะไรอย่างนั้นนะ เลอะเทอะเออ เลอะเทอะไร้สาระอะไรอ่ะทั้งหมดก็คือที่นี่
ใช่ก็ ใช่ ที่นี่หมดเลย
ใช่
แต่ตอนนี้ดวงดาวแอสการ์ดของเรากำลังจะระเบิดแล้ว
ใช่ อากาศเราจะไม่มีที่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ วันนี้เราก็เลยมาเก็บข้าวของกันออกไปเดี๋ยวเราจะย้ายที่อยู่ใหม่
อืม ใช่ แล้วตอนเรามีเรื่องหลายเรื่องที่ที่จะมาคุยด้วยแล้วก็มาบอกด้วยเนาะ
ใช่ อืม ใช่ใช่
อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับผม คนดูที่ยังดูเราแล้วก็ยังติดตามเรา
ใช่
ที่ให้กำลังใจเราก็ขอบคุณมากครับผม
ใช่ ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ก็มีค่ากับเรามากๆ ทุก Subscribe
ใช่ เราอ่านทุกคอมเมนต์ทุกทุกอย่างหมดเลย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ของคุณหรือคอมเมนต์ของเราเอง
หรือว่าหน้าม้าอะไรเงี้ยเราก็ตอบหมด
ที่จ้างมาใช่
ใช่ เราก็ตอบหมด <laughs> แสดงมาก
<laughs>
นั่นแหละขอบคุณที่ยังติดตามพวกเรา
อ่ะ
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ห่างหายไปนานครับผม
ขอโทษจริงๆครับ
ที่ไม่ได้อัพคลิปแบบต่อเนื่องเนาะ มันเป็นเรื่องน่าเสียดายแบบเนาะ
ใช่
ไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้ดูอย่าง
อืม อืม
continuous
โควิดรอบนี้มันมันต้องแบบ
เออ โควิดรอบนี้มัน
เซฟมากๆอะนะ
มันร้ายแรงจริงไง
อืม ใช่ แต่ว่าเรา
พวกเราเลยหายไปเนื่อง
ใช่
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละ
ใช่ แต่เรายัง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 ไม่เคยติดกันนะ โควิดอะเออ
ใช่
แต่โรคอื่นอาจจะติดกันบ้าง
ฮะ <laughs> อะไรบ้างอะ
ฮะ
เป็นยัง
ใคร
ไปตรวจมาคุณหมอว่าไง
คุณหมอบอกว่าต้องไปวัด
ไปวัด วัดอะไร
วัดไข้
วัดไข้ อ๋อ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช่ เป็นหวัดธรรมดา
เออ ใช่ก็นั่นแหละ
อืม
แล้วก็มาบอก พวกเราก็จะบอกว่า พวกเราไม่ได้หายไปไหนนะ
ใช่ เราก็ยังจะทำคอนเทนต์กันต่อไปเหมือนเดิม
อืมอืมยังทำอยู่
ใช่
รอให้ทุกอย่างมันสถานการณ์มันดีขึ้น
ใช่
ใช่ แล้วก็ยังทำกันอยู่ แล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะแบบมีคอนเทนต์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
เล็กๆน้อยๆมาให้ดูกัน
อ่าอ่า
เราจะทำนู่นนี่นั่นดูว่า เฮ้ย มันตอบแทนกับคนดูที่เขาเสียเวลาดู
อ่า
กับคลิปอันใหม่ที่จะทำได้หรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเราติดตามดูได้เลยอืม
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวก็รอดู
อันไหนไม่ดีเราไม่ปล่อยออกมา
เหรอ
ย้อนกลับไปดูดิ แม่งเละเทะไร้สาระ เต็มไปหมดเลย
อืม แล้วพวกเราก็อยากที่จะพัฒนาคอนเทนต์ต่อไป เพราะว่าถ้าเรายังไม่สำเร็จเราก็จะไม่หยุดทำ
อืมอืม
ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลย ใช่ เราจะไม่หยุดเด็ดขาด
ใช่ครับ
และทุกคำแนะนำทุกคอมเมนต์ของทุกคนสำคัญมากๆครับ
ครับ
ยังไงอยากให้เราพัฒนาหรือทำอะไรจุดไหนยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ตรงๆได้เลยนะ ก็อยากอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ
ใช่ ก็สรุปเลยสำหรับวิดีโอนี้นะ
ครับ
ขอบคุณที่ยังติดตามพวกเรามา อย่างที่สองขอโทษที่ห่างหายไปนานไม่ได้ทำต่อเนื่อง อย่างที่สามเรายังทำกันอยู่นะ
เอ้ยใช่
รอรับชม
ใช่
คอนเทนต์ในอนาคตได้เลย
ใช่
อืมอืม
เราเราจะอยู่ทุกคนไปเป็นปีที่สอง ใช
<laughs> เพราะว่านี่ครบหนึ่งปีแล้ว
่ ใช่ ครบหนึ่งปีแล้ว
ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมา
ขอบ ขอบคุณมากครับ
แล้วเจอกันใหม่เนาะ
ใช่ กับพวกเรา
ซอกตึก
ซอกตึกตึก
บ๊ายบาย
บาย